สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการบ้านนะครับของกลุ่ม 3 นะครับ วิชาการผดุงครรภ์ไทย 1 สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยรุ่น 11 นะครับ ของวิทยาลัยชุมชนตากกับผมนายภูวดลขุนโตลำดับเลขที่ 13 นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องยาสำหรับสตรีและทารกนะครับ ในระหว่างที่สตรีมีครรภ์นะครับ มารดาจะต้องรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์ ป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของมารดาและทารกในครรภ์หากมารดามีอาการเจ็บป่วย ก็ให้ใช้ยาเหล่านี้รักษานะครับ พร้อมกับการบำรุงครรภ์ให้เป็นปกติ มาดูยาตำรับที่ 1 กันนะครับ เรียกว่ายาครรภ์รักษา ยาตำรับนี้นะครับ แล้วแต่ความหนักเบาของธาตุของมารดาแต่ละคนนะครับ ส่วนผสมมีดังนี้นะครับ เจตมูลเพลิง 1 ส่วน โกฐสอ 1 ส่วน ผลผักชี 1 ส่วน ดอกดีปลี 1 ส่วน มะตูมอ่อน 1 ส่วน สะค้าน 1 ส่วน แห้วหมู 1 ส่วน กกลังกา 1 ส่วน รากขัดมอน 1 ส่วน เปลือกโมกมัน 1 ส่วน จันทร์ทั้งสอง สิ่งละ 1 ส่วน เปลือกสมุนแว้ง เกสรบัวหลวง 1 ส่วน ท่านให้ใส่หม้อต้มรับประทานดีนักแล เมื่อเอายาลงหม้อให้เสกด้วยคาถาสกตวาดังนี้
สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังเยนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาอุปสเมนตุเต
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีพรพนาธัญกิจค่ะ เลขที่ 18 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับยาหม้อนะคะ ยาหม้อครรภ์รักษาตำรับที่ 2 ค่ะ มีตัวยาดังต่อไปนี้นะคะ ตัวที่ 1 นะคะ จันทั้งสองประกอบด้วยจันขาวและจันแดงนะคะ ตัวที่ 2 นะคะ เกสรทั้ง 5 ประกอบด้วย ดอกมะลิ ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกสารพี และเกสรบัวหลวงนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ รากลำเจียก ตัวที่ 4 นะคะ รากไทรย้อย ตัวที่ 5 นะคะ หน่ออ้อ ตัวที่ 6 นะคะ บัวน้ำทั้ง 5 ค่ะ ประกอบด้วย บัวสัตบุตร บัวสัตบาล บัวหลิงจง บัวนิลุมน และบัวจงกรณีนะคะ ตัวที่ 7 นะคะ เทียนสตบุตร ตัวที่ 8 นะคะ เทียนดำ และตัวที่ 9 นะคะ รากยอบ้า ซึ่งนำทั้ง 9 ตัวนี้นะคะ มาชั่งอย่างละ 2 บาทนะคะ ซึ่ง 1 บาทนะคะ เท่ากับ 15 กรัมค่ะ มาต้มนะคะ ให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะสำหรับคุณแม่ที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีไข้ อาการหนาวหนาวร้อนร้อนๆ หรือเป็นผื่นทั้งตัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธดากำแพงแก้วเลขที่ 19 ค่ะ ตำรับที่ 3 ยาหม้อครรภ์รักษา ตัวยามีดังนี้ โกฐทั้ง 5 ได้แก่ โกฐสอ เขมา โกฐหัวบัว โกฐจุฬาลัมพา โกฐเชียง เทียนทั้ง 5 ได้แก่ เทียนดำ เทียนแดง เทียนขาว เทียนข้าวเปลือก เทียนตาตั๊กแตน บัวน้ำทั้ง 5 ได้แก่ บัวสัตบุตร บัวสัตบรรณ บัวลินจง บัวจงกลนี บัวนิรุบล จันทั้งสองได้แก่ จันแดง จันขาว กฤษณา กะรำพัด ขอนดอก ชะลูด แก่นสน ราก30 เทพทาโร อบเชย เปลือกสมุนละแว้ง ยา 26 สิ่งนี้ ทำเป็นยาต้ม รับประทานเช้าเย็น ให้แข็งแรงดี แก้ครรภ์วิปลาส ลดอาการแพ้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญธรปานทิพย์ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับยาต้มสมุนไพร เป็นยาครรภ์รักษาตำรับที่ 4 นะคะ ตัวยาประกอบด้วย รากชุมเห็ดเทศ 1 ส่วน รากชะเอมเทศ 1 ส่วน น้ำมะพร้าวนาลิเกอ่อน เอาทั้งเนื้อทั้งน้ำมารวมต้มรวมกับสมุนไพรตัวอื่นนะคะ ให้กับหญิงมีครรภ์รับประทาน แก้อาการแพ้ท้อง และอาการต่างๆก็จะดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญลักษณ์มูลพุก เลขที่ 7 กลุ่มที่ 3 ลำดับต่อไปเป็นยาครรภ์รักษาตำรับที่ 5 เป็นยาคุมเลือดให้ปกติ ตัวยาประกอบด้วย เทียนดำ เทียนขาว เทียนเยาวพานี หนักสิ่งละ 1 บาท ลูกผักชี 1 บาท เกสรบัวหลวง 1 บาท มะพร้าวอ่อน 3 ลูก ให้นำทั้งเนื้อและน้ำต้มรับประทาน โดยให้สตรีรับประทานตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ไปจนถึงจวนเวลาคลอดแล้วจึงหยุดรับประทาน และสตรีท่านใดที่ได้รับประทานยาขณะนี้แล้ว จะไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้น อาการใดๆนี้หมายถึงอาการแท้ง หรืออาการที่เด็กผิดปกติ สำหรับยาครรภ์รักษาตำรับที่ 5 ก็มีตัวยา สรรพคุณ และวิธีรับประทานดังที่กล่าวมานี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
และตำรับสุดท้ายของยาครรภ์รักษาของกลุ่ม 3 นะครับ ท่านให้เอาเปลือกสันพร้านางแอ 1 ส่วน รากย่านาง 1 ส่วน เกสรสารภี 1 ส่วน ทั้งนี้เอาสิ่งละเสมอภาคหมายความรวมถึงเอาส่วนละเท่าๆกันนะครับ เอาน้ำมะพร้าวอ่อน ต้มให้แม่หญิงทรงครรภ์รับประทาน ทั้งแม่และกุมารในครรภ์จะมีกำลังกล้าแข็งแรง และปราศจากโรคทั้งปวงดี โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบ้านของกลุ่ม 3 นะครับ วิชาการผดุงครรภ์ไทย 1 นะครับ หากผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าและสมาชิกในกลุ่มขอน้อมรับไว้ และก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ